ข่าวฟุตบอลประจำวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 256 อาร์เซนอลยืนยันปล่อยตัวมากิยอส ปีกดาวรุ่งบราซิเลียนไปให้ฟูมิเนเซนทีมในลีกสูงสุดของบราซิลยืมใช้งานเป็นเวลา 1 ปี มากิยอสย้ายจากเซาเปาโลมาทีมอาร์เซนอลในซัมเมอร์ปี 22 ก่อนได้ลงสนาม 6 นัดยิง 1 ประตูในเกมยูโรป้าลีกที่พบกับ FC ซูริกและถูกปล่อยตัวไปเล่นกับนอริชซิตี้ในช่วงฤดูกาลหลัง ฤดูกาลนี้ปีกวัย 20 ปีถูกปล่อยยืมอีกครั้งไปเล่นกับลีกเอิงกับนอร์ทแต่ก็ไม่ได้ลงสนามเท่าที่ควรทำให้ถูกอาร์เซนอลเรียกตัวกลับในตลาดหน้าหนาว ก่อนจะโดนปล่อยตัวเป็นรอบ 3 ปืนใหญ่ยืนยันได้ส่งตัวมากิยอสเล่นในบ้านเกิดบราซิลอีกครั้ง ด้วยการร่วมทัพกับฟูมิเนเซนด้วยสัญญายืมตัว 1 ปี หรือจนถึงมกราคมปี 24 พร้อมกับมีเงื่อนไขซื้อขาดพ่วงด้วย